ประมาณการว่าตลาดเสื้อผ้ามือสองเนี่ยทั่วโลกนะครับเติบโตจาก หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐในปี สองห้าหกสี่ เป็น สองแสนสามหมื่นสามพัน ล้านเหรียญและอาจจะถึง สามแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐภายใน สองห้าเจ็ดหนึ่ง ด้วยอัตราการเติบโตที่คาดว่าจะสูงกว่าเสื้อผ้าใหม่ถึง สาม เท่าเลยนะตอนนี้ตลาดมือสองเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของตลาดใหม่เป็นหนึ่งในธุรกิจที่เติบโตเร็วที่สุดอันหนึ่งนะฮะเราเห็นการเติบโตแบบหลากหลาย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีบางอันเป็นเท่าตัวต่อปีอีกประเด็นหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่อาจจะน่าเป็นห่วงในอีกรูปแบบหนึ่งเขาบอกว่าตอนนี้สินค้าบริจาคมีคุณภาพต่ำลงต้องเผาทำลายหรือว่าทำลายทิ้งเสื้อผ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่า คนที่เคยบริจาคเนี่ยก็ตอนนี้รู้เฮ้ยมันขายง่ายนี่หว่ามือสองทำให้ ของที่มาเป็นส่วนบริจาคเนี่ยมันเป็นของที่แบบใช้งานแทบไม่ได้แล้ว
Mission to the Moon Podcast brought to you by Toyota Fortuner Trust of the Leader เป็นเจ้าของ Toyota Fortuner วันนี้ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เราเจ้าของธุรกิจและผู้ประกอบการของประเทศไทยกำลังเผชิญความท้าทายจากรอบด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีสินค้าหลากหลาย ผู้บริโภคที่มีทางเลือกมากมาย การแข่งขันที่สูงในอุตสาหกรรมเดียวกัน มีผู้เล่นรายใหม่โผล่เข้ามาไม่หยุดเลยนะครับ สงครามราคากับคู่แข่งต่างชาติที่มีทุนหนาและกลืนกินตลาดอย่างฉับพลัน แล้วธุรกิจของคนไทยจะอยู่รอดอย่างไรในวันที่อุปสรรคล้อมรอบด้านขนาดนี้คำตอบคือ branding ครับ เพราะการสร้าง branding ที่จดจำได้ง่าย และเป็นที่น่าเชื่อถือมี brand trust ที่แข็งแกร่งเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะช่วยรักษาฐานลูกค้าไว้ในระยะยาวได้ แม้จะเผชิญกับการแข่งขันด้านราคาและความสะดวกสบายก็ตาม Branding for Entrepreneurs Brand Trust Mastery รุ่นที่ สี่ นะครับ หลักสูตร On-site สอง วันเต็มสำหรับผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจ ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนั้นได้รับการสร้างสรรค์และกลั่นกรองมาจากการได้คลุกคลีและพูดคุยกับเหล่าเจ้าของธุรกิจและผู้บริหารองค์กรมากมายกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ องค์กรในคอร์ส Rebranding for Entrepreneurs ทั้ง สาม รุ่นที่ผ่านมาของผมเองและทีมงาน Mission Academy นะครับ มาเสริม branding ให้แข็งแกร่งสร้างความเชื่อมั่นให้ธุรกิจสู่การมียอดขายอย่างยั่งยืนในระยะยาวนะครับ ซื้อบัตรเข้าเรียนราคาพิเศษได้ก่อนใครแบบ Super Early Bird ได้แล้ววันนี้เพียง สามหมื่นหกพัน บาท จากราคาเต็ม สี่หมื่นหกพัน บาท เพียง สิบห้า ที่นั่งเท่านั้นนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Mission to the Moon Mission to the Moon Unique Planner ออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายในแบบของคุณเอง Your Pace Your Success ความสำเร็จคุณเป็นคนกำหนด สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทาง Shopee Lazada TikTok และ ไลน์ Official Account at Mission to the Moon
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันก่อนผมไปเจอบทความใน Financial Times ชื่อว่า The Relentless Rise of Second Hand นะครับก็พูดถึงการเจริญเติบโตของธุรกิจมือสองเนี้ยนะครับในฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับตั้งแต่แบรนด์ตั้งแต่ Zara เอช แอนด์ เอ็ม หรือกระทั่งแบรนด์ตัวต่อแบบ Lego เนี่ยนะฮะก็กำลัง invest เยอะมากนะครับในเรื่องของธุรกิจมือสองนะครับเขาก็ร่วมมือกับพวกสตาร์ทอัพเช่น Depop ThredUp อ่า Vinted อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ธุรกิจเนี่ยกำลังได้รับการยอมรับมากขึ้นนะในมุมของการใช้งานมือสองซึ่ง สินค้ามือสองเขาเรียกว่า pre-love ก็คือเหมือนกับคนอื่นรักสินค้านี้มาก่อนทำนองนี้นะครับก็อาจจะเป็นด้วยเหตุผลเรื่องต้นทุนด้วยด้วยเหตุผลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยบรรดาคนดังจำนวนมากตัวอย่างเช่น Bella Hadid Rihanna นะครับ Sarah Jessica Parker ก็หันมาสนับสนุนเทรนด์นี้ผู้เขียนคนหนึ่งชื่ออดัมมินเทอร์นะครับก็เป็นคนเขียนหนังสือชื่อ Junkyard Planet แล้วก็ Second Hand เนี่ยนะฮะบอกว่าธุรกิจมือสองเนี่ยกำลังเป็นที่เฟื่องฟูหรือว่าฮือฮามากๆนะครับแต่การลงทุนในธุรกิจนี้มันค่อนข้างสูงแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่นะครับเขายกตัวอย่างให้ฟังเขาบอกว่าเวลาเลโก้เนี่ยนะฮะรับชิ้นส่วนมือสองกลับมาเนี่ยนะฮะเขาก็เจอปัญหาเอาเอาปัญหาแรกๆง่ายๆก่อนนะฮะมันมีของอย่างอื่นติดมาด้วยมากมายเช่นชิ้นส่วนดอก ของเด็กเล่นยี่ห้ออื่นนะครับเศษขยะเส้นผมรองเท้ากระป๋องน้ำอัดลมที่แบบโหดๆเลยก็จะมีแบบฟันเด็กอะไรเงี้ยอยู่ข้างในอะไรเงี้ยนะฮะเออแบบว่าประมาณนี้ซึ่งซึ่งเขาบอกว่าเออมันก็เป็นมันก็มีต้นทุนในการที่เขาเรียกว่า sorting หรือว่าการแยกชิ้นส่วนของเนี่ยไม่น้อยนะฮะ อีเกียเองก็เพิ่งเข้าร่วมนะครับกระแสนี้ด้วยเหมือนกันนะครับโดยเปิดตัวตลาดที่เรียกว่า peer to peer สำหรับลูกค้าที่ต้องการเฟอร์นิเจอร์มือสองนะครับส่งให้คนอื่นนะฮะ แล้วก็ออกแบบมาเพื่อแข่งขันกับแพลตฟอร์มอย่าง eBay Craigslist นะฮะหรือว่า Gumtree โดย IKEA Pre-Owned เนี่ยกำลังทดสอบในมาดริดแล้วก็ออสโลนะครับก่อนจะตัดสินใจว่าจะขยายไปทั่วโลกในช่วงปลายปีนี้หรือไม่ผู้ดำเนินธุรกิจร้านค้าอย่างอีเกียเนี่ยกล่าวว่าบริษัทมีส่วนแบ่งการตลาดในภาคมือสองสูงกว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ซะอีกก็ผู้บริหารก็บอกว่าดังนั้นมันก็เป็นการเรียนรู้ที่ดีว่าผลิตภัณฑ์ประเภทไหนที่จะขายดีนะครับไม่ยากที่จะเข้าใจว่าทำไมตอนนี้แบรนด์ใหญ่ๆหลายๆแบรนด์ถึงต้องกระโดดเข้ามาในสินค้ามือสองนะครับมันเติบโตเร็วกว่าสินค้าใหม่มากอันนี้เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันผมก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้สินค้ามือสองเนี่ยมันโตเร็วขึ้นนะโตเร็วกว่านะครับจริงอยู่ตลาดมันเล็กกว่าเยอะนะฮะแต่ว่ามันก็โตเร็วมากจริงๆนะครับ ThredUp เนี่ยซึ่งเป็นแพลตฟอร์มขายสินค้ามือสองในสหรัฐเนี่ยประมาณการว่าตลาดเสื้อผ้ามือสองเนี่ยทั่วโลกนะครับเติบโตจาก หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐในปี สองห้าหกสี่ เป็น สองแสนสามหมื่นสามพัน ล้านเหรียญสหรัฐในปีนี้และอาจจะถึง สามแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐภายใน สองห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ ด้วยอัตราการเติบโตที่คาดว่าจะสูงกว่าเสื้อผ้าใหม่ถึงสามเท่าเลยนะสามเท่าเลยนะบริษัทที่ปรึกษา Bain and Company ประมาณการว่ายอดขายสินค้าหรูหรามือสองพวกกระเป๋าพวกอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าหกหก นะครับเปรียบเทียบกับสินค้าใหม่เนี่ยเพิ่มแค่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองคือเพิ่มแบบเยอะกว่าหลายเท่าตัวต้องใช้คำนี้นะ สินค้ามือสองยังเป็นที่นิยมมากขึ้นในกลุ่มผู้บริโภคที่อายุน้อยนะครับพบว่ามากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Gen Z และ Millennials นะฮะ ซื้อสินค้ามือสองอย่างน้อยทุกๆ สอง หรือ สาม เดือนเทียบกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Baby Boomer ตามการคาดการณ์ของ Euro Monitor ผมเสริมให้นิดนึง ลูกสาวผมเนี่ยเป็นน่าจะเป็น Alpha นะ Alpha เป็น Alpha Gen Alpha นะฮะเฮ้ยเขาซื้อสินค้ามือสองเยอะมากพวกเสื้ออะไรพวกนี้นะฮะเขาไปเดินหาซื้อมาแล้วเขาก็มีวิธีการที่เขา จะไปทำความสะอาดไปนู่นนี่อะไรเงี้ยซึ่งก็แน่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจนะฮะ Euro Monitor บอกไว้บอกว่าเคยมีความรู้สึกว่าเสื้อผ้ามือสองอะไรพวกนี้นะมันแบบมันไม่ cool ใช้คำนี้แล้วกันเนาะแต่ว่าสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะ พวกเขาไม่ได้สนใจว่าของนั้นเป็นของใหม่หรือของเก่าพวกเขาสนใจเรื่องขยะเรื่อง value นะครับ เรื่องสิ่งแวดล้อมนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าเอออันเนี้ย น่าจะเป็นเทรนด์ที่อยู่นานแต่ว่าท่ามกลางความนิยมทั้งหมดนี้ก็มีความกังวลเยอะเหมือนกันนะฮะ เศรษฐกิจมือสองในโลกตะวันตกถูกครอบงำโดยร้านการกุศลแล้วก็แพลตฟอร์มมือสองน้อยรายนะครับเขาก็ต้องสนใจว่าเอ๊ะแบรนด์ที่มีชื่อเสียงที่มาทำเองหรือว่าพวกสตาร์ทอัพเนี่ยนะฮะ จะสามารถทำเงินจากมันได้จริงหรือเปล่านะครับมีคำถามเกี่ยวความยากลำบากนะในการหาสินค้าที่เหมาะสมนะครับรวมถึงมาเก็ตเทลเล่าให้ฟังว่าโอ้สมมุติเป็นเลโก้เนี่ยนะฮะโอ้โหมันกระบวนการมันก็ซับซ้อนใช่ไหมฮะ รวมถึงว่ามีเรื่อง fraud ด้วยไหมเช่นคุณเป็นของแบรนด์เนมนะฮะแล้วก็ มีคนโกงเนี่ยคุณจะตรวจสอบได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมก็จะตรวจง่ายหน่อยนะฮะแต่ว่าของอื่นๆล่ะนะฮะมันจะตรวจง่ายแบบนั้นจริงไหมแล้วก็จะมีความกังวลเกี่ยวกับ motive ของบริษัทด้วยว่า ถ้าเกิดว่าเข้ามาสู่ตลาดมือสองเยอะๆเนี่ยนะฮะ มันเป็นเหตุผลที่ จะทำให้โลกนี้ดีขึ้นหรือมันเป็นเหตุผลเพียงเพราะว่าตลาดนี้มันเติบโตเร็วเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่น่าคิดแล้วก็มีองค์ประกอบหนึ่งนะฮะของเรื่องนี้ที่อาจจะเป็น part ของ พี อาร์ ด้วยก็ได้นะครับนะฮะ หลายคนบอกว่าแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ มีความกดดันนะครับโดยเฉพาะ Zara เอช แอนด์ เอ็ม พวกเนี้ยนะว่าเอ้ยพวกเขาเนี่ยเป็น fast fashion ผลิตขยะให้โลกเยอะอะไรแบบนี้นะฮะก็เลยจำเป็นจะต้องทำเรื่องนี้เพราะเรื่องของภาพลักษณ์ของแบรนด์ด้วยการช้อปปิ้งมือสองไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับส่วนใหญ่ร้านมือสองเนี่ยจะเป็นร้านประเภทกึ่งการกุศลหรือว่าเป็น non-profit ยกตัวอย่างเช่น Goodwill นะฮะใครอยู่อเมริการู้จักดี Salvation Army อะไรพวกนี้นะฮะคนในโลกตะวันตกคิดว่าเอ่อเศรษฐกิจมือสองเนี่ยโตขึ้นตอนนี้แต่จริงๆอ่ะมันก็มีมาสักพักนึงแล้วแหละนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยสิ่งน่าสนใจคือตอนนี้มันถูก blow ขึ้นมา ธุรกิจมือสองเนี่ยมี supply chain ที่น่าสนใจ นะฮะเพราะว่ามันไม่ได้เป็น traditional supply chain คือของมันมันถูกรับเข้ามาจากหลายแหล่งมากๆนะฮะหลายแหล่งมากๆแล้วก็มันทำให้กระบวนการของ supply chain เนี่ยซับซ้อนมากอีกประเด็นหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่อาจจะน่าเป็นห่วงในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่า กระบวนการปกติซึ่งเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยถูกส่งผ่าน มือสองเนี่ยนะฮะผ่านการกุศลเยอะ นะครับถ้าเกิดเป็นในอดีตเนี่ยอาจจะ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือคนขายนะฮะแต่ว่าการมาถึงของแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเปลี่ยน dynamic ของภาคการกุศลนะเพราะว่าคนจำนวนมากเนี่ยนะครับอยากจะเอาของที่มันพอมีคุณภาพหน่อยเนี่ยไปขายร้านหนึ่งซึ่ง ผมผมคงจะอ่านผิดเพราะมันเป็นภาษาสวีดิชแต่พยายามนะครับ อีริกชาจพันนะฮะ <laughs> ยากมากยากจริงอันนี้ ดำเนินการขายสินค้ามือสองเพื่อการกุศลในสวีเดนนะครับเขาบอกว่าตอนนี้สินค้าบริจาคมีคุณภาพต่ำลงนะฮะแล้วเชื่อไหมว่าต้องเผาทำลายหรือว่าทำลายทิ้งเสื้อผ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอืม เหตุผลเนี่ยส่วนหนึ่งเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า คนที่เคยบริจาคเนี่ยก็ตอนนี้รู้เฮ้ยมันขายง่ายนี่หว่ามือสองใช่ไหมฮะมันมีแพลตฟอร์มมีอะไรมีแอปพวกนี้นะ ก็เลยทำให้ ของที่มาเป็นส่วนบริจาคเนี่ยมันเป็นของที่แบบใช้งานแทบไม่ได้แล้วใน ธุรกิจเนี้ยมันมีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจว่าแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะรักษาตัวเองให้เป็นเพียง marketplace ก็คือตลาดให้ผู้ซื้อกับผู้ขายมาเจอกันคือไม่ได้ทำตัวเป็นคนขายซะเองด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น IKEA Pre-Owned เนี่ยนะครับผู้ซื้อเนี่ยนะครับต้องจัดการเรื่องการรับเฟอร์นิเจอร์และตรวจสอบคุณภาพด้วยตัวเองนะครับ สิ่งจูงใจสำหรับผู้ขายคือพวกเขาสามารถรับเงินสดหรือโบนัสเพิ่มได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากเลือกรับบัตรกำนัลของ IKEA แทนนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยเชื่อมต่อลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คือเหมือนกับ แบรนด์เนี่ยทำหน้าที่เป็นเพียง marketplace เท่านั้นนะครับธุรกิจอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ marketplace เนี่ยนะฮะมัน มันจะได้เงินจริงๆหรือเปล่าแพลตฟอร์มที่ขายของมือสองเช่น Vinted เนี่ยนะฮะซึ่งก็ไม่ได้คิดค่าธรรมเนียมกับผู้ขายเนี่ยมีกำไรได้น่าสนใจนะสิบแปดล้านยูโรจากยอดขายประมาณหกร้อยล้านยูโรนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้แต่ว่า ซี อี โอ ของของ Vinted เนี่ยเขาบอกว่าสินค้ามือสองเนี่ยยังตลาดเล็กมากนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่ความเชื่อเรื่องนี้ถูกเปลี่ยนในกระแสหลักนะครับ ผู้คนนะเขาพูดคำนี้เลยนะจะให้มองหาสินค้ามือสองก่อนสินค้าใหม่จะด้วยซ้ำเอามาเรื่องความยากบ้าง นะครับ บอกว่าปัญหาเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นใหญ่มากก็คือปัญหาเรื่องการเรื่อง fraud เรื่องการฉ้อโกงนะฮะโดยเฉพาะสำหรับสินค้าเสื้อผ้าแบบ high end นะฮะ กระบวนการการตรวจสอบแม้ว่าจะมีการตรวจสอบได้เนี่ยแต่ก็ไม่ได้ง่ายและไม่ได้ถูกแล้วของบางอย่างเนี่ยมันเป็น mix ด้วยนะเช่นแบบว่า part ที่จริงและ part ที่ไม่จริงรวมอยู่ด้วยกันนะครับถ้าให้นึกถึงแบบในนี้เขาไม่ได้ยกตัวอย่างมาแต่ว่าถ้าผมนึกถึงแบบสมมตินาฬิกาอย่างเงี้ยนะฮะตัวเรือนจริงสายไม่จริงเนี่ยคือมันสามารถทำได้อะนะฮะมันมันมันมีวิธีการทำได้นะครับแล้วก็กระบวนการของ supply chain ของของมือสองที่คุยกันไปเมื่อกี้เนี่ยอาจจะกล่าวได้ว่ามันเป็น reverse logistics นะฮะ คือมันจะเป็นยกตัวอย่างเลโก้อะเลโก้อย่างเงี้ยสมัยก่อนก็ก็ทำผลิตขายอย่างเดียวตอนนี้เลโก้ต้องมีหน้าที่ในการคัดแยกซึ่งมันเป็นอะไรที่ยาวนานมากแล้วก็ในการที่ทำให้มันสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบยากมากๆนะฮะอย่างเลโก้เองเนี่ยนะครับเขาเคยมีการทดลองในอเมริกาแคนาดาคนที่ทดลองเนี่ยนะฮะเป็นองค์กรการกุศลนะฮะก็รับบริจาคเลโก้ที่ใช้แล้วนะครับเขาได้เลโก้เนี่ยมาห้าร้อยตันนะค่าใช้จ่ายในการ sorting เลโก้คัดแยกเลโก้เนี่ยนะฮะ อยู่ที่แปดยูโรต่อกิโลกรัมก็แพงเหมือนกันนะครับก็คือเป็นเป็นเงินเยอะนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาบอกว่าตอนนี้ตลาดมือสองเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของตลาดใหม่ที่ ถ้าพูดถึงใน sector ของการค้าปลีกนะถ้าคิดมุมนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในธุรกิจที่เติบโตเร็วที่สุดอันหนึ่งนะฮะเราเห็นการเติบโตแบบหลากหลาย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีบางอันเป็นเท่าตัวต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่านักการตลาดนะครับก็จะต้องสนใจมุมมองของธุรกิจมือสองเนี่ยมันเปลี่ยนไปใน generation นี้เยอะมันอาจจะเป็น business ที่ใหญ่ขึ้นมามากก็ได้นะฮะอันนี้อันนี้ชวนคิดกัน ทีนี้ผมว่ามันธุรกิจมือสองเนี่ยมันมีหลายหลาย angle มันจะมีธุรกิจแบบอาจจะไม่เรียกว่ามือสองด้วยซ้ำก็คือเหมือนกับว่าธุรกิจแบบของแพงๆที่เป็นของสะสมนะครับกระเป๋านาฬิกาแต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในวงการนี้หรือว่าหรือว่าชอบของพวกนี้ก็จะรู้ว่าหรือรถยนต์ก็ได้นะฮะกระเป๋านาฬิการถยนต์เนี่ยมันจะมีกลุ่มแบรนด์กลุ่มหนึ่งเรียกว่าเป็น investment ได้นะฮะเป็น investment ได้แต่ราคาราคาช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะทั้งรถทั้งนาฬิกานะฮะแต่เอาว่าตลาดก่อนหน้านี้แล้วกันเราก็จะเห็นว่าเอ้ยบางคนเก็บนาฬิการาคามันขึ้นแต่มันไม่ใช่ทุกแบรนด์แล้วก็ไม่ใช่ทุกรุ่นนะฮะคุยเรื่องรถยนต์เนี่ยรถยนต์ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่คนบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีทางขึ้นถูกไหมราคาไม่แน่นะครับมันแล้วแต่รุ่นแล้วแต่รุ่นผมยกตัวอย่างนะฮะ Porsche Classic ตอนเนี้ยนะคุณไปดูตอนนี้เทียบกับเมื่อสิบปีที่แล้วโอ้โห ต่างเยอะมากนะฮะสิบกว่าปีที่แล้วแล้วกันนะฮะเพราะมันเริ่มถูกไล่มานานแล้วงั้นตอนนี้มันก็เริ่มมีรุ่นที่แบบเล็งๆกันอยู่ว่าเฮ้ยอนาคตเนี่ยอาจจะขึ้นได้ผมยกตัวอย่างนะครับ Porsche เก้าเก้าหก ซี โฟร์ เอส สามล้านกลางๆผมว่าอย่างเงี้ยคันเนี้ยไปได้มีแนวโน้มว่าเก็บได้ราคาจะขึ้นนะฮะ ไม่รู้นะอันนี้เดาเอาเป็นไปได้แล้วกันเพราะว่า คือคือถ้าพูดจริงๆคือราคามันยังไม่ถูกปั่นขึ้นมาเยอะรุ่นเนี้ยนะฮะมันยังแบบมันยังอยู่ในราคาแบบเนี้ยแล้วก็ช่วงนี้ก็ผมคิดว่า มันอาจจะลงไปอีกนิดนึงคือช่วงนี้ราคารถมันลงหมดนะฮะ Porsche ก็ไม่เว้นโดยเฉพาะ Porsche ใหม่ๆตอนนี้นี่คือ เก้าเก้าสองจุดหนึ่ง Carrera S ที่ไม่ใช่รถของ เอ เอ เอส เนี่ยนะครับเป็นรถ Grey Market เนี่ยแปดกลางๆแล้วนะไม่น่าเชื่อว่าจะเห็นเร็วขนาดนี้พูดจริงนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้มันยัง Carrera S นี่ต้องมีสิบนะนะก่อนหน้านี้นะฮะ ก็ราคาลงเยอะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าเป็นแบบนี้เสมอไปแต่เทียบกับสมมุติว่าอีกรุ่นหนึ่งอย่าง เก้าเก้าเจ็ดจุดสอง ซึ่งถือว่าเป็น Modern Classic ของ Porsche แล้วเนี่ยก็ราคาแข็งแล้ว นะฮะก็คือไม่ลงละนะครับจริงๆมันขึ้นมาด้วยซ้ำไม่ใช่ลงนะมันขึ้นมานะฮะ หรือถ้าเกิดรุ่นไปลึกกว่านั้นเช่นเก้าเก้าสาม เก้าหกสี่โอ้โหพวกนี้นี่คือแบบแพงระยับนะฮะ คือใครที่มีอยู่ตั้งแต่ราคาตอนถูกๆอ่ะนะ ผมเข้าใจว่ามันเคยลงไปแบบหลักแบบ สมัยก่อนนู้นนะเคยแบบราคาถูกมากนะฮะแล้วก็แล้วก็มันก็ถูกไล่ขึ้นมาตอนนี้ก็แพงมากนะก็นั่นแหละฮะก็ผมก็คิดว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจแล้วก็ใครที่อยู่ในแวดวงนี้ก็มาแชร์กันได้ว่านอกจากของสามอย่างที่คนเห็นเยอะๆทั่วคนทั่วไปซื้อขายได้อยู่แล้วเนี่ยนาฬิการถกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยมันมีอะไรที่คุณคิดว่าน่าสนใจมากอีกนะครับสำหรับท่านที่ติดตามใน YouTube นะครับเรามีกันแดดศรีจันทร์ใหม่นะฮะ Milk Sunscreen นะสามารถทนน้ำกันน้ำกันเหงื่อได้ แปดสิบ นาทีนะครับ very water resistant แล้วก็ test ทั้ง in vivo in vitro ใช้ได้ตั้งแต่เด็กอายุสามขวบเลยผิวบอบบางก็ใช้ได้นะครับอันนี้ เราสามารถเคลมได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาคอมเมนต์กันนะครับใน YouTube แล้วเดี๋ยวสมมูลจะเลือกผู้โชคดี สิบ ท่าน ขออนุญาตเฉพาะท่านที่อยู่ในประเทศไทยเราจะจัดส่ง Milk Sunscreen ตัวใหม่ของเรานะฮะหลอดส้มๆเนี่ยนะครับให้ที่บ้านเลยเป็นไซส์จริงเลยนะฮะไซส์ใหญ่ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วประกาศผลใน YouTube Community สัปดาห์หน้า ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by Toyota Fortuner Trust of the Leader ความไว้วางใจแห่งผู้นำที่พร้อมขับเคลื่อนทุก mission ของคุณ สู่ความสำเร็จอย่างเหนือระดับ เป็นเจ้าของ Toyota Fortuner วันนี้ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
Mission to the Moon. Continue with your mission.